สมคิดชง เอาเงินภาษีประชาชน อุ้มการบินไทย แจงไม่อยากให้ล้มหายตายจาก มีรายงานว่านายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานติดตามแผนฟื้นฟูบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน กล่าวถึงแผนฟื้นฟูบริษัทการบินไทย ที่จะเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานในการประชุมว่ารอให้เข้าครม.ก่อน อย่างไรก็ดี ต้องรักษาบริษัทการบินไทยไว้ แต่ต้องมีเงื่อนไขในการเปลี่ยนแปลง ต้องดีขึ้น ต้องจริงจังด้วย และจะเป็นจุดเริ่มต้น เราไม่อยากให้องค์กรนี้ล้มหายตายจาก ซึ่งที่ผ่านมาบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน มีการขาดทุนสะสมและต่อเนื่อง จนทำให้ขาดสภาพคล่อง และจำเป็นจะต้องมีเงินเข้ามาอัดฉีด เพื่อให้บริษัทเดินหน้าต่อไปได้